ลัคนาราศีธนูในเดือนกันยายน 2564 นี้ดาวแห่งความสำเร็จของชาวราศีธนู ยังคงส่งอิทธิพลที่ดีให้กับเจ้าชะตาอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ทั้งในเรื่องของโชคลาภการเงินและความรักค่อนข้างดีตลอดทั้งเดือนทีเดียว เพียงแต่ว่าเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสาร หรือว่าเรื่องของอารมณ์ยังคงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่ เพราะว่าดาวพระอังคารในเดือนนี้สถิตกุมร่วมกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นเรื่องของการปะทะ เป็นเรื่องของการดึงดูด เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ เดี๋ยวไปติดตามการเดินทางของดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกันยายน 2564 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนกันยายน 2564 นะคะ ลัคนาราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ ส่วนลัคนาธนูก็คือช่วงเวลาเกิดนำไปผูกดวงหาลัคนาอย่างง่ายๆ สำหรับคนที่ไม่จำเพาะเจาะจงคือไม่รู้ว่าเกิดจำเพาะเจาะจงเวลาใด ให้เข้าไปเทียบตารางลัคนาได้ในลิงก์ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าที่แอดมินทิ้งไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ แอดมินพูดเร็วไป ช้าไป เข้าไปปรับการตั้งค่าได้ตรงรูปฟันเฟืองของคลิป เข้าไปที่การตั้งค่าความเร็ว ปรับความเร็วช้าได้ตามชอบใจของคุณผู้ฟังเลยค่ะ เราเริ่มมาตามดาวของชาวลัคนาราศีธนูกันตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนนะคะ ต้นเดือนเป็นวันที่ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ลัคนาราศี กรกฎ ภพมรณะของชาวลัคนาราศีธนูแล้วเล็งกับพระเสาร์เจ้าเรือนการเงิน งานการถ้าหากเป็นการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศเพื่อนฝูงจะนำมาซึ่งโชคลาภและเงินทองนะคะ ก็มีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่าที่ได้พูดคุยกันหรือว่าสนับสนุนกันในเรื่องของการเงินและการงาน สิ่งที่ต้องระมัดระวังเวลาที่ดาวพระเกตเล็งที่เรือนการเงินนี่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะได้พบเจอมิตรสหายเก่าๆ ซึ่งเดือดร้อนเรื่องเงินทองแล้วมาขอหยิบขอยืม อีกในหนึ่งก็คือเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการได้รับมรดก หรือว่าได้โชคทรัพย์จากการจากไปของใครบางคนนั่นเองค่ะ เรื่องหน้าที่การงานของคุณยังคงกระแสดีอยู่ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินมีตำแหน่งเป็นเกษตรา ดาวเจ้าเรือนการงานขออภัยค่ะ ดาวเจ้าเรือนการงานหรือว่าดาวพุธเนี่ยยังคงมีตำแหน่งเกษตราธิบดี และยังมีตำแหน่งเป็นมหาอุด คือต่อให้มีศัตรูหรือว่าใครมาเบียดเบียนเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องการงานคุณจะชนะในท้ายที่สุด เจ้าชะตา คุณยังได้รับอิทธิพลที่ดีมาจากดาวพุธเจ้าเรือนการงานที่แอดมินบอกไปเมื่อกี้ว่าเขาส่งพลังบวกที่ดีให้แก่คุณ ในแบบที่ว่ามีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการคิดจะทำกระทำสิ่งใดในเรื่องของการประกอบกิจการอะไรในระยะนี้เป็นโอกาสที่ดีและเป็นโอกาสที่ความสำเร็จค่อนข้างสูงทีเดียว อย่างในช่วงของวันที่ 6 กันยายน ดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศเข้าสถิตร่วมกับดาวการงาน ซึ่งมาตรฐานและคุณภาพของดาวนั้นค่อนข้างดีมากๆ นั่นก็หมายความว่าโอกาสใหม่ๆ หรือว่าหน้าที่การงานใหม่ๆ จะเข้ามาหาคุณแบบว่าไม่คาดฝัน หรือบางทีอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง และเริ่มต้นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานคุณเกิดขึ้นได้เช่นกัน เพราะว่าดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนทั้งปุตตะและเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย เขามีตำแหน่งเป็นดาวมหาจักร เรื่องการเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะทำให้คุณเครียด คุณเหน็ดเหนื่อย คุณปวดหัว หรือว่าคุณมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น แต่ด้วยตัวคุณเองก็จะมีความมั่นอกมั่นใจว่าจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ และเพราะพลังจากพระดาวอังคารเนี่ย อย่างที่แอดมินบอกเขาเป็นมหาจักร มีโอกาสที่ว่าคุณจะได้รับผิดชอบงานในหน้าที่เพิ่มมากขึ้น เหนื่อยมากขึ้น แต่ว่า รุ่งเรืองมากขึ้น หรือว่าใครตั้งอกตั้งใจจะทำอะไรใหม่ๆ ทำงานเสริมทำกิจการค้าขายทางออนไลน์มาในระยะหนึ่งแล้ว ระยะนี้เป็นระยะที่คุณเก็บเกี่ยวดอกผล ทีนี้ดาว3ดวงนี้กุมกันในราศีกันภพกัมมะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวอังคารและดาวศุกร์ เขากุมร่วมกันในภพกัมมะ แม้ว่าดาวศุกร์จะเป็นนิจในภพกัมมะ แต่ว่าเรื่องงานก็จะค่อนข้างดีเด่น แม้ว่าจะปวดหัวหรือว่ามีเรื่องวุ่นวายหนักข้อขึ้น คุณจะแก้ไขปัญหาได้ มหาจักรมหาโชคในตำแหน่งของดาวอังคารก็จะให้คุณแบบมากถึงมากที่สุด ตัวพุธเองซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเองก็เป็นทั้งอุด แล้วก็เป็นทั้งเกษตราธิบดี เรื่องความมั่นคงในหน้าที่การงานและเรื่องความสูงส่งในเรื่องกิจการที่กำลังทำงานที่กำลังทำความรับผิดชอบที่กำลังทำค่อนข้างจะมองเห็นความสำเร็จในเดือนกันยายนนี้ หรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงขึ้น สิ่งที่ยังคงต้องระมัดระวังจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การประสานงานหรือว่าการพูดจากการเจรจาต่างๆนะคะ เพราะว่า ยังมีเรื่องของอุปสรรคอยู่ เจ้าเรือนสหัชชะคือราหูยังคงอยู่ในภพอริยาวไปจนถึงเดือนมีนาคม ระยะที่ดาวราหูอยู่อย่างนี้แอดมินอยากให้เจ้าชะตานั้นค่อนข้างกำกับกายกำกับใจรู้ในสิ่งที่ตัวเองจะพูด คิดทุกอย่างได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างนะคะ อุปสรรคมันจะมีเรื่องของการติดต่อเจรจาเข้ามา แต่ว่าคุณในเดือนนี้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณก็ยังมีดาวพระอังคารซึ่งอาจจะหมายถึงบริวารหรือว่าลูกน้องคนอายุน้อยกว่า ช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จอยู่ ดังนั้นพูดคิดทำระวังและไต่ตอง เพื่อข้ามพ้นปัญหาและอุปสรรคแก้ปัญหากันไปสำหรับเรื่องของดาวราหูที่สถิตอยู่ตรงนี้นานๆเป็นเดือนๆไปนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยต่อไปจะไปอยู่ตรงไหน เราก็ต้องพิจารณากันไปเป็นเดือนๆแก้ปัญหากันไปเป็นเดือนๆแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือการติดต่อหรือว่าการเจรจาหรือว่า อะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นอุปสรรคนะคะ จากมุมมองของแอดมินก็มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณ แต่ว่าความอึดอัดข้องใจมันก็จะมีเพราะว่าอย่างที่แอดมินบอกไปว่าดาวอริไปตกอยู่ในเรื่องของหน้าที่การงานในวันนี้ และดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยเช่นกัน บางคนนะคะ ลัคนาราศีธนูบางคนอาจจะถึงเวลาของการจบสิ้นกับเรื่องเก่าที่ทำงานเก่าแล้วไปได้งานใหม่เรื่องใหม่ ตำแหน่งใหม่ นะคะ ก่อนที่ดาวโชคลาภจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีโอกาสที่จะต้องผ่านหรือว่าฝ่าฟันอุปสรรคด้วยชาวธนูในระยะนี้ถ้าคุณสังเกตตัวเองคุณจะรู้สึกว่าคุณกำลังทุ่มเทกับบางสิ่งบางอย่างอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพราะว่าดาวอังคารเป็นมหาจักรนั่นเองนะคะ ผลตอบแทนของความเหนื่อยยากถ้าคุณทุ่มเทนั้นมันมากอย่างที่สุด คือไม่ได้เรียกว่าโชคธรรมดาแต่เรียกว่าเป็นมหาโชคเพราะว่ามันเป็นมหาจักรนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานก็เป็นอุดดังนั้นถ้าเกิดแอดมินบอกว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ความเป็นอุดนี่สูงส่งที่สุดแล้วในตำแหน่งดาว คุณจะข้ามผ่านมันไป คุณจะมีการขยับขยายโยกย้ายไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้น โอกาสดีที่มากขึ้น คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ ก็ ในลักษณะที่ดาวอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานหลายดวงอย่างเงี้ย มันทำนายได้เลยว่าคุณจะสามารถทำงานบางอย่างบางชิ้นประสบความสำเร็จยิ่งเป็นชิ้นใหญ่ด้วยนะ หลังจากที่คุณตั้งอกตั้งใจทำมานานมันเป็นนอกจากจะเป็นผลลัพธ์ของดาวมหาจักร ของดาวอังคารแล้วดาวพระอาทิตย์ยังย้ายมาตอกหมุดเรื่องความสำเร็จเรื่องนี้อย่างแน่นหนา ดาวจรแบบนี้ถ้าดาวพื้นดวงของคุณส่งผลดีกับดาวจรด้วยแอดมิน ฟันธงไปเลยว่าจะได้คนสนับสนุนให้เจริญเติบโตทางด้านหน้าที่การงานอย่างสูงที่สุดบางคนได้เลื่อนเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้าฝ่ายบางคนได้เป็นเจ้าของกิจการมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีผลงานที่ทุกคนชื่นชอบประสบความสำเร็จอย่างมากโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจต่างประเทศหรือร่วมลงทุนกับชาวต่างประเทศหรือเป็นชาวลัคนาราศีธนูที่อยู่ต่างประเทศนะคะสำหรับชาวธนูที่บอกว่าฟังแอดมินแล้วดวงชะตายังไม่ดีเท่ากับลัคนารวมที่แอดมินทายในวันนี้เลยแอดมินอยากจะบอกว่า คนเราเนี่ยจะมีความโชคดีหรือว่าโชคร้ายไม่เท่ากันทั้งหมดแม้ว่าคุณจะลัคนาราศีธนูเหมือนกัน เพราะพวกเรานั้นแตกต่างกันด้วยวาสนาและชะตาพื้นดวงรวมถึงกรรมเก่ากรรมใหม่ที่เราทำด้วยนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามแอดมินก็เชื่อว่าพลังจากดาวจรทั้ง3ดวงเนี้ยจะทำให้หลายๆอย่างที่คุณประสบอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหา จะผ่อนคลายคลี่คลายมีหนทางในการแก้ไขได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานด้วยเช่นกัน คือมันต้องกระเตื้องขึ้น ในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ ชาวธนูเป็นลัคนาราศีที่แอดมินมองว่าไม่ว่างานจะย่ำแย่หรือว่างานจะมีปัญหาหรือว่างานจะปวดหัวแค่ไหน เรื่องการเงินของคุณค่อนข้างมั่นคงและมีคน support มีคนช่วยเหลืออยู่เสมอ ดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินของคุณมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนับจากที่เขามาอยู่ตรงนี้จะต้อง เข้มแข็ง มั่นคงไปถึง2ปี แม้จะมีช่วงที่พระเกศมาเล็งตั้งแต่ต้นเดือนมันก็อาจจะมีเป็นเหตุให้มีคนมาขอหยิบขอยืมหรือมีรายจ่ายเข้ามามากขึ้นในเดือนนี้ แต่กระแสเงินทองของชาวธนูยังคงดีอยู่ ดาวเจ้าเรือนลาภะแบบดาวพระศุกร์ก็จะเข้าตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นกันในวันที่ 8 กันยายน เงินทองโชคลาภเนี่ยมาเต็มสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ลาภต่างๆเนี่ยเรียงกระดานเข้ามาเลย ดาวเจ้าเรือนสุภะเองหรือว่าดาวพระอาทิตย์ก็เข้าสู่ลัคนาราศีกันอย่างที่แอดมินบอกไปเมื่อกี้ในเรือนหน้าที่การงานตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน คือเขาย้ายจากความเป็นเกษตรด้วยนะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในเดือนสิงหาคมมันจะต้องมีอะไรกระเตื้องขึ้นแล้ว แล้วพอมาวันที่ 17 กันยายนย้ายเข้ามาสู่ภพเรือนการงาน มันเป็นไปได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือบางคนได้โยกย้ายได้ตำแหน่งที่ดีแต่ว่าได้ไปอยู่ไกล จากจุดเดิมเหมือนกันนะคะ ก็มันมีทั้งเรื่องปวดหัว มีทั้งเรื่องมีความสุขผลตอบแทนและโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานในเดือนนี้ของชาวธนูนั้นค่อนข้างสูงค่ะ อิทธิพลดาวต่างๆที่ส่งผลมายังคุณนั้น ค่อนข้างดีทีเดียว ทีนี้ ในเรื่องของดาวเจ้าเรือนตัวเองของชาวลัคนาราศีธนูหรือว่าดาวพฤหัสบดีที่ถอยหลังเข้าสู่ภพการเงินน่ะ มันก็ยังมียิ่งมีโอกาสทางเรื่องของการเงินมากขึ้น แต่มันก็เหมือนแอดมินบอกว่าดาวพระเกศมะเร็งมันอาจจะมีคนสนิทมาหยิบยืมเงินหรือว่ามีคนทำให้คุณเกิดค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น แต่โดยรวมแล้วแอดมินมองว่าสถิตตรงนี้ดาวตัวเองเป็นนิจคุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหรือรู้สึกว่าทำอะไรได้ไม่เต็มที่เต็มทางเท่าไหร่ แต่เรื่องเงินดีนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเวลาที่พระอาทิตย์เข้ากุมร่วมกับพระอังคาร แม้อังคารจะได้มหาจักรอย่างที่แอดมินบอกมาแต่ต้น คุณก็ยังคงต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเองนะคะ เพราะว่าพระอังคารในเรือนของดาวพุธนั้น คุณจะเป็นคนพูดจาประหัตประหารมีชั้นเชิง แต่ว่ามีแรงดึงดูดในเรื่องของการปะทะ ในเรื่องของการขัดแย้งนะคะ แล้วยิ่งอาทิตย์กับอังคารเจอกัน คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการเสียทรัพย์ เรื่องการขึ้นลงขึ้นศาล เพราะว่าปะทะกัน นะคะ แล้วก็การเตือนอันนี้แอดมินจะไม่ได้เตือนเฉพาะชาวลัคนาราศีธนูด้วย เพราะว่าเวลาที่พระอาทิตย์อยู่ในลัคนาราศีกันเกือบทุกลัคนาราศีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาล เสียเงินเสียทองทะเลาะวิวาท ดังนั้นควบคุมกำกับกายใจให้ดี ใช้พลังทางด้านดีของดาวอังคารที่มีทั้งเรื่องกล้าลุยกล้าฟันฝ่ากล้าแข็งขยันนะคะ ควบคุมเรื่องด้านร้ายอารมณ์ขี้โมโหหรือว่าพูดจาขวานผ่าซากไม่เกรงใจใครให้ได้นะคะ แล้วคุณก็จะรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานของเรื่องทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินเป็นอย่างสูงอย่างที่แอดมินบอกเลย ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดในเดือนนี้ ค่อนข้างจะสนใจไปเกี่ยวกับเรื่องของทั้งงานและเงินมากกว่า หรือบางคนมีงานเยอะงานยุ่งซะจนคุณไม่รู้ว่ามีใครมาแอบชอบแบบว่าไม่ได้สนใจ หรือเรียกว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีงานเป็นความรักเป็นคู่ครองไปซะอย่างนั้นเลยก็ได้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็มีโอกาสที่คุณจะพบคนที่ถูกใจในเดือนนี้ค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน คนมีคู่เดือนนี้ตัวคุณกับคู่ครองคนรักมีโอกาสปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน ช่วยเหลือประคับประคองกัน ปรึกษาหารือกันแก้ปัญหาให้กัน คู่ครองคนรักมีโอกาสเข้ามาช่วยทำงานนะคะ หรือเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของงาน มีโอกาสทำให้หน้าที่การงานของคุณรุ่งเรือง มีโอกาสดีในด้านของหน้าที่การงาน เพราะเพศตรงข้ามก็เป็นไปได้สำหรับคนโสดนะคะ อย่างคนไม่โสดเนี่ยคู่จะช่วยให้รุ่งเรืองใช่ไหม ดังนั้นคนโสดเพศตรงข้ามก็จะช่วยให้รุ่งเรืองเหมือนกัน เรื่องที่ต้องระวังและเรื่องสุขภาพก็ให้ระวังใบหน้าและลำคอจะมีการอักเสบ พวกสิวอักเสบ พวกฝีอักเสบอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนอนไม่พอนะคะ ก็เลย มีเรื่องของการอักเสบ แล้วก็ผื่นแพ้ภูมิแพ้อะไรในทำนองนี้ย้ำอีกทีว่าระมัดระวังอารมณ์นะคะ ระมัดระวังความใจร้อน ระมัดระวังเกี่ยวกับการขับรถด้วย สำหรับเปอร์เซ็นต์ความดีร้ายมากน้อยโชคลาภเล็กใหญ่ เป็นไปตามวาสนาชะตาพื้นดวงแต่ละคนไม่เท่ากัน ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบมีประโยชน์โปรดช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ จะได้ทำช่องนี้ต่อไปนานๆ พบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ